สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับคลิปดีๆมีสาระจากช่องติวฟรีกับพี่ไอเดียอีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะกลับมาเจอกันในแบบฝึกหัดทักษะภาษาป สี่ ในหน้าที่ หนึ่งร้อยยี่สิบหก นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของการฝึกการใช้ภาษาค่ะ ไปดูกันที่ข้อที่หนึ่งกันเลย ข้อที่หนึ่งนะคะ เขาบอกว่าให้พิจารณาข้อความต่อไปนี้นะคะ แล้วเขียนลงในช่องว่างว่าเป็นข้อเท็จจริงหรือเป็นความคิดเห็นนะคะ ข้อเท็จจริงกับความคิดเห็นแตกต่างกันอย่างไร ไปทำความรู้จักกับข้อเท็จจริงก่อน ข้อเท็จจริงตามชื่อเลยค่ะ ข้อเท็จจริงก็คือเรื่องที่มันเป็นเรื่อง จริงเกิดขึ้นจริง อย่างเช่นวันนี้บอกฝนตก อ่ะ ฝนก็ตก ถ้าวันนี้สมมุติฝนตก แต่เราบอกว่า เอ้ย วันนี้ฝนไม่ตก แปลว่าเป็นเรื่องจริงไหมคะ ไม่จริง ใช่ไหม เพราะฉะนั้นข้อเท็จจริงก็คือเรื่องที่มันเกิดขึ้นจริง เห็นอยู่จริงๆเนี่ยนะคะ ต่อไปความคิดเห็น ความคิดเห็นเนี่ยหมายถึงความคิดของผู้เขียนที่เขียนลงในข้อความนั้นๆนะคะ คือเป็นความคิดส่วนตัวนะคะ ความคิดส่วนบุคคลนะว่าอาจจะเป็นแบบนี้ไหม หรือว่าควรจะเป็นแบบนี้ คือเรื่องจะเป็นยังไงเกิดจากการสันนิษฐานนะคะ ซึ่งมันอาจจะเกิดขึ้นจริงก็ได้ หรือไม่เกิดขึ้นจริงก็ได้ อย่างเช่น เราเห็นเมฆตั้งเค้ามามืดๆเลย เราบอกว่า วันนี้ฝนน่าจะตก อันนี้เป็นความคิดเห็นถูกไหม โอเคนะคะ ก็ตามนี้ แล้วทีนี้เรามาดูกัน ดูตัวอย่างตรงนี้นะคะ ตัวอย่างบอกว่าถ้าท่านไม่ทำตามนี้ภัยพิบัติจะมาถึงท่านภายใน สามวัน เจ็ดวันนะคะ ถ้าท่านไม่ทำตามนี้ ภัยพิบัติจะมาถึงท่านภายใน สามวัน เจ็ดวัน คิดว่ามันเป็นอะไรคะ มันเป็นความคิดเห็น เพราะมันไม่เป็นข้อเท็จจริงไงว่าการที่เราไม่ทำตามแล้วภัยพิบัติมาถึงเนี่ย อันนี้เป็นเรื่องจริง แต่อันเนี้ยมันเป็นแค่ความคิดเห็นที่เขาขู่เรามาบอกว่าต้องทำตามนี้นะ ถ้าไม่ทำเนี่ยภัยพิบัติมาถึงเลยนะ นั่นเองนะคะ ก็เลยเป็นลักษณะของความคิดเห็น ต่อไปในข้อที่หนึ่งนะคะ มาดูข้อที่หนึ่งถึงเรื่องจริงละ ข้อที่หนึ่งก็บอกว่าในศาลาหลังใหญ่มีภาพเรื่องราวในอดีตชาติของพระพุทธเจ้า จริงไหม ในศาลาหลังใหญ่ใช่ไหมคะ มีภาพเรื่องราวในอดีตชาติของพระพุทธเจ้า มีอะไรที่เป็นความรู้สึกนึกคิดของผู้เขียนไหมคะ ไม่มีนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้จัดว่าเป็นอะไร เนี่ยคือลักษณะของข้อเท็จจริงนะคะ อันนี้เป็นข้อเท็จจริงอ่ะ เขียนไปก็จะได้แบบนี้ ต่อไปข้อที่สอง เขาบอกว่าหนูอยากเรียกบทประพันธ์นี้ว่าระบำสายฟ้าเสียมากกว่า จุดสังเกตคืออยากเรียก กับเสียมากกว่า มันเป็นการแสดงความรู้สึกของเขาใช่ไหมคะว่า ฉันไม่อยากเรียกแบบที่ครูสอนนะ ฉันอยากเรียกว่าระบำสายฟ้าอะไรแบบเนี้ย ถูกไหม มันเป็นความแสดงความการแสดงความคิดเห็นของเราออกมาว่าหนูอยากนะคะ แสดงความต้องการของตัวเอง เพราะฉะนั้นอันนี้จัดว่าเป็นความอะไร ความคิดเห็นนั่นเองนะคะ อ่า เพราะฉะนั้นอันนี้คือ ความ คิด เห็น นะคะ อันนี้คือความคิดเห็นตามนี้ ต่อไปข้อที่สามเขาบอกว่าการจะเชื่ออะไรเราควรใคร่ครวญพิจารณาให้ดีถ่องแท้เสียก่อนอ่ะให้ถ่องแท้เสียก่อนนะคะ การจะเชื่ออะไร พูดถึงเรื่องการจะเชื่ออะไร เราควร คำว่าเราครูเราควรเนี่ยมันเป็นการแนะนำถูกไหมว่าอย่าเพิ่งเชื่ออะไรให้พิจารณาให้ใคร่ครวญให้ถ่องแท้เสียก่อนถูกไหมคะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นการแสดงความคิดเห็นนะคะความคิดเห็นส่วนตัวไงว่าอย่าเพิ่งเชื่ออะไรนะให้ใคร่ครวญแล้วก็พิจารณาให้ดีเสียก่อนนะคะอ่ะอันนี้จัดเป็นความคิดเห็นเพราะสังเกตจุดสังเกตคือคำว่าควรนั่นเองนะคะถ้าเจอคำว่าควรแปลว่ามันเป็นความคิดเห็น ต่อไป ข้อที่สี่ค่ะฟ้าแลบเกิดจากการที่ประจุไฟฟ้าจากเมฆก้อนหนึ่งกระโดดไปยังเมฆอีกก้อนหนึ่งถูกไหมเพราะบอกฟ้าแลบเกิดจากการที่ประจุไฟฟ้าจากเมฆก้อนหนึ่งกระโดดไปยังเมฆอีกก้อนหนึ่งอันนี้ตามหลักวิทยาศาสตร์จริงหรือไม่จริง จริงนะคะเพราะฉะนั้นก็เป็นข้อเท็จจริงนะคะ ถ้าเป็นข้อเท็จจริงปึ๊บปึ๊บปึ๊บแบบเนี้ยต่อไปนะคะต่อไปข้อที่ห้าค่ะ สินค้าหลายรายการขึ้นราคาเพราะน้ำมันแพง เป็นการแสดงความรู้สึกไหมเป็นตรงไหนคะตรงน้ำมันแพงไงสินค้าหลายรายการอันนี้อาจจะหลายรายการขึ้นราคาเนี่ยอาจจะนิดนึงแต่ว่าเป็นการแสดงความคิดเห็นนะคะว่าเอ๊ะหลายรายการที่ว่ามันหลายรายการจริงหรือเปล่าใช่ไหมแล้วก็เพราะน้ำมันแพงเอ๊ะน้ำแล้วสินค้าขึ้นราคาเพราะน้ำมันแพงจริงหรือเปล่าอาจจะขึ้นราคาเพราะอย่างอื่นก็ได้ต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้นใช่ไหมอย่างเช่นการปลูกปลูกผักปลูกปลูกผักใช่ไหมคะที่มันอาจจะปลูกยากในฤดูต่างๆใช่ไหมว่าผักนั้นไม่เหมาะกับฤดูนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็อาจจะทำให้สินค้าขึ้นราคาได้โดยที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับน้ำมันแพงเลยก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ไม่สามารถยืนยันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าสินค้าเนี่ยราคาแพงขึ้นเพราะน้ำมันแพง นะเพราะฉะนั้นจัดให้เป็นอะไรก่อนความคิดเห็นก่อนนะคะ ต่อไปข้อที่หกนะคะคนเราไม่ควรหลงเชื่ออะไรง่ายๆบอกแล้วว่าเจอคำว่าอะไรเจอคำว่าควรใช่ไหมคะเจอคำว่าควรแปลว่าเป็นอะไรทันที คำว่าควรคือเป็นการแนะนำให้ทำสิ่งต่างๆเพราะฉะนั้นคำว่าควรเป็นความ คิดเห็นทันทีโดยข้อนี้เขาแนะนำว่าอะไรว่าไม่ควรหลงเชื่ออะไรง่ายๆนั่นเองนะคะดังนั้นจัดเป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลนะคะอ่ะในหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบหกก็มีเพียงเท่านี้ไว้กลับมาเจอกันใหม่ในหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดและ อี พี ต่อไปอย่าลืมกดติดตามหรือ subscribe เราไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย